เวลา เรามาหาเราจะหา ตรงที่มัน ว่างๆนะครับทอดแล้วเขี่ย แล้วมันจะเจอ บักหอย
ไม่ใช่หอยตายอ่ะ อย่าห้อง
จะไปนั่งหาประมาณนี้ครับ ถ้าไม่เจอเงี้ยเราก็เคลื่อนย้ายครับ แต่ผมตรงกลางร่ม ไม่ใช่อะไรมันร้อน อือหือ
ไม่คนหาเลย เป็นไงล่ะ มันโดนบัวมันเป็น น้ำมันไหลมา ก่อนนะแป๊บเดียว
อืม มาแล้ว
ตัวใหญ่
อืม
เห็นไหม
อือหือ่
เออตัวใหญ นี่ นี่ก็ไม่ใช่ เปลือกมัน นี่
มันเจอยังไง
นี่ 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 นี่